สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้อยู่กับน้าตีในช่อง มีดเดินป่ามีดการเกษตรนะครับ มีมีดใช้งานการเกษตรครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆชุดนี้ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบรถสิบล้อครับทั้งหมดสามแบบ ราคาเท่ากันครับราคาแค่สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับถูกมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดอินเนบไซส์ใหญ่ๆอีโต้ไซส์ใหญ่ๆนะครับพร้าแลวไซส์ยาวๆนะครับนะนะ มามาดูรายละเอียดโดยรวมกันนะครับ มีดเหน็บปลายบัวผลงานช่างยันอ๋อทุกอย่างทุกอย่างเป็นผลงานช่างทำทั้งหมดเออช่างยันทั้งหมดนะครับ มามาดูครับ นี่มีดเหน็บปลายบัวหรือมีดหัวบัวนี่ครับ ความยาวของใบมีดครับอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วเดี๋ยวลองวัดอย่างนี้ดูก่อน ลองเอื้อมนะครับ โอ้ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด ครับ สิบเอ็ดนิ้วแปดหุนหรือสิบเอ็ดนิ้ว อ่า สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม สองจุดสาม นิ้วสันมีดหนาอยู่ที่หกมิลครับ นี่ครับแหนบรถสิบล้อ ค่อยๆลองเอานิ้วลูบดูนะครับเวลาเพื่อนๆซื้อไปแล้วนะ ว่ามันคมไม่คมครับเนี่ย มันสะกิดมือดังตึ๊บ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 เลยนะ ด้ามจับเป็นด้ามจับไม้เนื้อแข็งปลอกคอตัวนี้เป็นปลอกคอกันวันไหนใส่ด้ามด้วยคลั่งครับ ราคาสามร้อยห้าสิบบาทถูกมันได้ฟรีครับนะใช้งานหลักๆทั่วไปได้สบายเลยครับ ฟันไม้พงไม้ไผ่ได้สบายครับของช่างยันนี่แบบนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ นะ โอ้โห ต่อไปครับเป็นมีดอีโต้ อุ้ย โอ้โหใหญ่ใหญ่มาก อ่ะมุมนี้กันแล้วกันครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วเท่ากัน สิบเอ็ดจุดแปด นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง นิ้วครับ สามจุดหนึ่ง นิ้ว คมนี่ไม่หนาไม่บางใช้งานสนุกนะครับคมรุ่นนี้นะเนี่ย การเจียการเปิดคมรุ่นนี้เนี่ยใช้สนุกแน่นอนครับการันตีได้เลย โอ้โหสันนี่ประมาณ หกจุดห้า มิลกับเกือบเจ็ดนะครับน้ำหนักดีมาก ลุยงานหนักได้สบายเลยนะครับนี่ใครที่ต้องการลุยๆตรงตัวนี้เลยครับเนี่ย ไม้ไผ่เนี่ยไม่ต้องห่วงแล้วไม้กระถินเนี่ย ต่อไปครับเป็นมีดแต่งกิ่งนี่พร้าแลวมีดแต่งกิ่งยาวๆเลยครับนี่ สิบสี่นิ้วกว่าครับ ประมาณ สิบสี่จุดสอง นิ้วครับ บวกลบนะครับ แต่ว่าขั้นต่ำจะอยู่ที่ สิบสี่ นิ้ว สันมีดจะหนาประมาณ สี่ มิลนะครับ เนื่องจากเป็นมีดที่ยาวเราจะไม่ทำสันหนานะครับ มันหนักนะ คมก็ไม่ได้เปิดหนามาก แต่ก็ไม่ได้ติดบางจนเกินไป แต่มันจะไปทางบางๆนิดๆนะครับ เหมาะสำหรับแต่งกิ่งต้นไม้นะครับ แบบชุบเดียวขาดนะครับ อื้อหือ คมมาก <laughs> สวยนะ เก็บงานสวยของช่างยันนี่เก็บงานสวยจริงๆนะครับ นี่ชอบแบบไหนก็ทักทายมาได้แล้วครับ หรือจะเอาชุดสามเล่มไปเลยก็ได้นะครับ ชุดสามเล่มเนี่ยลดให้ไปเลยครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ เพราะว่าเล่มละสามร้อยห้าสิบนะครับ แยกเล่มนะครับ ชุดสามเล่มนี่ หนึ่งพัน บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะ อ่ะ ชอบแบบไหนแอดไลน์ ใต้คลิปครับมาหาน้าตี๋ได้ครับ วันนี้สวัสดีครับ